นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เมื่อทำงานกับใคร ให้ใจเย็น จะได้เห็นใจตน อดทนนั้น อุปสรรคขัดข้อง ใจป้องกัน ให้งานนั้นพลันสำเร็จ กิจเสร็จเอ่ย ขอเจริญสุขเจริญพร ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพ ได้มาพบปะบรรดาญาติโยม ผู้ที่สนใจธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้อาตมาภาพ จะพูดเรื่องการทำงาน คนก็ต้องทำงาน ไม่ว่างานอะไร ก็ล้วนจะต้องทำ เพื่อหาจตุปัจจัยไทยทานเลี้ยงชีพตน ไม่ว่างานหนักงานเบา ที่จะต้องทำ งานส่วนใหญ่ จะมีอุปสรรคขัดขวาง ไม่ให้งานนั้น ลุล่วงผลสำเร็จอย่างง่ายดาย คนทำงานย่อมรู้ดีว่างานนั้น งานยากหรืองานง่าย ถ้าเจองานยาก ทำงานยากนั้นได้ ภูมิใจในผลงาน เหมือนอย่างงานทำตนให้บรรลุถึงจุดหมาย คืองานให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา อันนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่ยาก เพราะส่วนใหญ่งานให้ทานนี้ ก็ต้องรอให้มีพร้อมเสียก่อนจึงจะทำได้ แต่บางคนก็ทำได้ เช่นผู้มีทรัพย์สมบัติในครั้งแต่บรรพบุรุษกาล ที่เขาสะสมไว้ให้ ก็จะเอาสิ่งของเหล่านั้น มาบริจาคให้เป็นทาน โดยที่ไม่เสียดาย แต่คนส่วนมากมักจะเสียดาย เพราะสิ่งของเหล่านี้ ถือว่าได้สร้างสมเก็บไว้ตั้งแต่บรรพบุรุษ มาเป็นหลายร้อยชั่วโคตรคนเลยก็ว่าได้ แต่เมื่อมาถึงผู้ที่ มีปัญญาถือว่าทรัพย์นี้ เก็บไว้ไม่เกิดประโยชน์สุขอะไรต่อใครเลย จึงได้คิดเห็นว่า ถ้าเอาไปบริจาคให้บุคคลอื่น ผู้ที่ยากจนขัดสน ทรัพย์เหล่านี้ก็จะมีประโยชน์ ทั้งยังจะเป็น พลวปัจจัยภายภาคหน้า ให้เกิดประโยชน์ต่อไปเรื่อยๆ โดยที่เป็นวงจร การทำคุณงามความดี เมื่อได้จ่ายทรัพย์ไป อนาคตก็จะเป็นผู้รวยทาน จะไปทางไหนมาทางไหนก็ไม่อดอยาก ได้หว่านทานไปทุกทิศแล้ว จึงเป็นผู้ไม่มีความยากลำบากในเรื่องอาหารการกิน แม้จะไปทิศตะวันออกไปทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันตก จะมีผู้คน มาห้อมล้อมถวายทาน ที่ตนได้ให้ไปแล้วนั้น เหมือนดังคำที่ว่า ให้ท่านท่านจักให้ตอบสนอง รักท่านท่านจะครองความรักเรานา ดังนี้ อันนี้เรียกว่าเป็นบารมีทาน ผู้ที่ให้ทานโดยที่ไม่คิด ว่าคนใดคนหนึ่งนั้น จะมั่งมีสีสุขหรือยากจนก็ตาม โดยให้เฉลี่ยเจือจานไป ไม่หวังผลตอบแทนอะไรทั้งสิ้น หวังอย่างเดียวคือให้เขา ผู้ที่รับทานไปนั้นมีความสุขความเจริญ มั่งมีสีสุขในหน้าที่การงาน มีพละกำลังที่จะสารงานอย่างอื่นต่อไป อันนี้ก็ถือว่าผู้ที่ให้ทานนั้น เป็นคุณประโยชน์ต่อโลกอย่างนี้ ในเมื่อให้ทานไปแล้ว ก็มีความสุขกายสุขใจ คิดขึ้นมาครั้งใด ใจก็เอิบอิ่มด้วยการให้ทาน ผู้ที่มีทานอยู่เป็นประจำ ก็จะมีศีลบริสุทธิ์ เพราะทานกับศีล และภาวนานั้น เป็นสายอันเดียวกัน ที่จะทำให้บุคคลนั้นบริสุทธิ์ผุดผ่อง ไม่ว่าจะทำอะไร ปรารถนาสวรรค์นิพพานจะได้ดังที่สมใจปรารถนา เพราะว่าบารมีทาน บารมีศีล บารมีภาวนา ส่งเสริมให้บุคคลคนนั้น ได้รับการกระทำของตน โดยที่มุ่งหวัง ให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ได้อยู่ดีมีสุข แต่อันดับแรก ตนได้ก่อน ก่อนที่จะให้ทานตนก็มีความยินดีที่จะให้ เมื่อให้ไปแล้วก็มีความปลื้มปีติในทานที่ให้ไป จะอยู่ที่ไหนก็ตาม จะอยู่ที่ไร่อยู่ที่นา อยู่ที่สวนอยู่ที่ศาลา หรืออยู่ที่กุฏิ ในวิหาร พวกสัตว์ทั้งหลายไม่ว่าแต่สัตว์เดรัจฉานสัตว์มนุษย์ ก็จะมารอรับจากผู้ที่มีทาน เมื่อได้ไปแล้วก็มักจะ ให้ศีลให้พรกล่าวสรรเสริญว่าอายุยืน ขอให้มีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งอื่นใดก็ขอให้พลันสำเร็จ จะเห็นคนที่ไปรับทาน มีองค์กรไหนๆมาให้บริการ ก็เห็นแต่ผู้ที่กล่าวในความเจริญรุ่งเรืองกันทั้งนั้น คือหมายความว่าให้ศีลให้พรแก่ผู้ที่ให้ทานนั่นเอง สมัยก่อนมีหลวงพ่อดังอยู่ในประเทศไทยของเรา เมื่อถึงเวลาที่ท่านให้ทาน มาทุกสารทิศ มารอรับทานจากพระคุณท่าน เมื่อได้ไปก็มีแต่หน้าชื่นตาบาน อันนี้อานิสงส์ของทาน ไปทางไหนมาทางไหนก็มีแต่คนสรรเสริญเยินยอ ว่าดีอย่างนั้นอย่างนี้ ดังนั้นคนทุกวันนี้ จึงทำทานกัน ไม่ว่าจะมีงานที่ไหน มักจะพากัน ไปตั้งโรงทาน ทำอาหารหวานข้าว ให้ผู้คนที่มาในงานนั้น ได้รับประทานกัน ไม่ว่างานเกิดงานตาย หรืองานฉลองอายุ ส่วนมากก็มักจะไปช่วยโรงทาน หรือบางครั้ง งานที่ช่วยเหลือสังคม ไม่ว่าเกิดเหตุภัย อะไรต่างๆเช่นน้ำท่วมไฟไหม้ อันนี้ก็ถือว่า เป็นงานที่ช่วยเหลือสังคม จะไปตั้งโรงทาน ผู้ที่ใจบุญ ส่วนมากทำยาก เพราะมีอุปสรรคขัดขวาง ถึงมีอุปสรรคขัดขวาง แต่ผู้ที่มีใจมั่นคง จะทำได้โดยที่ไม่หวั่นไหวจากคำพูดของคนนั่นเอง ดังนั้นผู้ที่ให้ทาน ก็สมควรจะต้องมีสติและก็ใจเย็นๆ ถึงจะทำได้ สมใจมุ่งหมายของตนที่ปรารถนาเอาไว้ การมีเมตตาเว้นจากการฆ่า ไม่ว่าจะเป็นสัตว์มนุษย์สัตว์เดรัจฉาน เราสมควรจะมีเมตตา อยู่สม่ำเสมอ ในเรื่องกับมนุษย์และสัตว์เดรัจฉาน จะทำให้เรานั้น จะทำงานทำการอะไร มักจะสำเร็จ เรื่องถือศีลห้าศีลแปดศีล10เพราะว่าไม่ฆ่าสัตว์นั่นเอง สัตว์ทั้งหลายล้วนแต่มีความเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งนั้น จะสัตว์เดรัจฉานสัตว์มนุษย์ มีความเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน เมื่อพิจารณาทุกวันทุกวัน จะมีเมตตาอ่อนโยน โดยที่ไม่ทำร้ายไม่ทำลายต่อสัตว์เหล่านั้น อุปสรรคก็จะไม่ขัดขวาง ทำให้ใจเรานี้ป้องกันให้งานนั้น พลันสำเร็จ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่า การมีเมตตาการมีศีล การทำงานกับใคร ก็ให้ใจเย็นๆ ถ้าเรามีเมตตาต่อเพื่อนร่วมงาน จะช่วยกันคิดกันอ่านในเนื้องานที่จะต้องทำ คนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตายสามคนกลับบ้านได้ สองคนก็หมายความว่าคิดอ่านงานให้มันออก สองคนไม่ออกก็สามคนช่วยกันคิดอ่านในเนื้องานนั้น เมื่อคิดอ่านทำงานเสร็จแล้ว ถือว่างานสำเร็จแล้วก็กลับบ้านได้ อันนี้มันเป็นเรื่องของผู้ที่ ใจเย็นนั่นเอง อีกอย่างหนึ่ง ต่างคนต่างมีความใจเย็นแล้ว จะประพฤติธรรมให้สูงกว่านั้น คือมาภาวนา เรื่องภาวนานี้ ถ้ามีผู้ใจเย็นๆ จะนั่งนานได้ โดยที่นั่งพิจารณาสังขารร่างกายของเรา ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันประกอบกัน เป็นสัตว์เป็นบุคคลตัวตนเราเขาอยู่นี่ ก็เพราะว่าเรานั้น มีธาตุมาประกอบถึงเกิดเป็นคน ถ้าไม่พิจารณาอย่างนี้ จะไม่ได้ขึ้นสวรรค์ การขึ้นสวรรค์นั้น ก็ต้องรู้คุณสังขาร มาจากที่ใด สังขารนั้นก็ประกอบด้วยคุณบิดามารดา คนที่ขึ้นสวรรค์นั้นเขาก็จะถามว่า คุณมารดามีหรือเปล่า คุณบิดามีหรือเปล่า ถ้าเราตอบเขาได้ จะขึ้นสวรรค์ได้ ถ้าตอบเขาไม่ได้จะขึ้นสวรรค์ไม่ได้ ต้องกลับลงมาหานรกเหมือนเดิม ดังนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา เมื่อท่านจำพรรษา ท่านก็ขึ้นไปโปรดมารดาของท่าน ก็คือรู้คุณมารดานั่นเอง ว่าคุณมารดานั้นมีอะไรบ้าง คนโบราณก็แต่ง ให้อนุชนคนรุ่นหลังรู้ตามด้วยว่า คุณบิดานั้นมี20คุณมารดานั้นมี12ก็อธิบายให้ เทวดาฟัง เทวดาก็สาธุการ ว่าผู้นี้มีคุณรู้คุณจริง ก็เลยขึ้นบนสวรรค์ได้ เมื่อไปสวรรค์ได้แล้ว ประตูนิพพานก็ต้องเปิดให้อยู่ดี เพราะมันเป็นขั้นตอนที่จะเข้าสู่นิพพาน นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง นิพพานก็หมายความว่า สิ้นสุดการเกิดการแก่การเจ็บการตาย เข้าสู่นิพพาน แต่ผู้ที่ไม่เคยให้ทานรักษาศีลภาวนา แม้แต่สวรรค์ก็ไม่เคยขึ้น มักจะลงนรก วุ่นวายกับการทำมาหากิน หรือบุคคลที่รอบข้าง โดยที่ทำอะไรมักใจร้อนใจเร็ว โดยที่บุคคลนั้นไม่เคยรู้เลยว่าการใจร้อนใจเร็วนั้น ก็คือนรกนั่นเอง ทำอะไรไป จะเกิดทุกข์เกิดยาก ไม่ได้อย่างใจ เที่ยวเกิดเที่ยวตายในนรกอยู่อย่างนั้น ถ้าบุคคลคนนั้นหันมาศึกษาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ทานรักษาศีลภาวนา จะขึ้นสวรรค์ ทั้งยังรู้คุณบิดามารดาคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ เป็นผู้ที่เกิดมา ไม่เสียชาติเกิดทำอะไรจะสำเร็จดังประสงค์ พลันเสร็จกิจที่ตนได้ประพฤติปฏิบัติมาแล้วอย่างดี ดังที่กล่าวคำกรไว้ข้างต้นนั้นว่า เมื่อทำงานกับใครให้ใจเย็น จะได้เห็นใจตนอดทนนั้น อุปสรรคขัดข้องใจป้องกัน ให้งานนั้นพลันสำเร็จกิจเสร็จเอ่ย ทุกคนต่างก็ล้วนมีงานทำกัน เพื่อประกอบสัมมาอาชีพเลี้ยงตน ให้อยู่ดีมีสุขหรือมีความเจริญ เพราะการทำงานของแต่ละคน การทำงานที่จะให้มีความสุขนั้น คือทำด้วยใจเย็นๆแม้จะทำกับแฟน สามีภรรยาหรือลูกๆผลงานที่ทำนั้นจะพลันสำเร็จ โดยที่ได้เนื้องาน แล้วผู้ที่ร่วมการทำงานก็จะมีความสุขราบรื่น ไปด้วยดี โดยที่ไม่มีอุปสรรคขัดขวาง เอาแหละญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย อาตมาภาพได้พูดมาก็พอสมควรแก่เวลา ขอยุติพระธรรมเทศนาในเรื่องการทำงานไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้